ไปแล้วครับนี่คือการแข่งขันครับ กับกิจกรรมแข่งขัน ไปแล้วครับชนกันซะชนกันซะ ไป <laughs> ชั่วร้าย ชั่วร้ายครับชั่วร้าย ชั่วร้ายชั่วร้าย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ว่าไง เอ็น เราบอกฉันได้ยินแล้ว คือยังไง ไอ้เหี้ย เราเรารู้จักเขาปะ
โอ้ยขวางเราแล้วครับ โอ้ยขวาง
ตาย มีศพ เอาอยู่ ตาย เนี่ย วางเราเนี่ยให้คนนี้
โอ้โหขวางเราครับชั่วร้ายมาก
โอ้ย ดูกูเนี่ย
นี่แสงลงไหนครับทาคุมิมาแล้ว แสงวงในครับ ดูด้วยดูด้วยว่าโอ้โหระดับ professional ขี่กันอย่างนี้ครับน้องๆ
เฮ้ยตอนตอนนี้ตอนนี้ ไอ้ ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สเฟิร์สมึงได้ต่อยไหม
โอ้โหโดนโดนโดนแซงวงในครับ
มึงได้ต่อยป่ะมึงได้ต่อยป่ะ
ยังไม่ยอมครับ
ต่อย
ไอ้เหี้ยผิดทางเหรอ <laughs> ผิดทางเหรอ พาเราคนเดียวพาพาเขาผิดทางไปหมดแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้มันพลาดเมื่อกี้มันพลาดรถคันสีแดงไปไหนแล้ววะ
ดับมาแล้วดับมาแล้ว
อยู่ checkpoint อยู่ checkpoint เท่าไหร่ checkpoint เท่าไหร่
สามเอ็ดสามสองแล้วเนี่ย พี่โดนชนแต่ต้นๆแม่งเลยคว่ำเลย พวกด้านหน้านำไปหมดแล้วมั้ง ทำไมรถมันขับยากกว่าคุรุมะเยอะเลยวะ ตอนนี้เราเริ่มชนสาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะไม่ยอมครับ
อะไรอยากรู้เขาเล่นอะไรกัน กูอยากรู้อ่ะเอ้ยเขาเล่นอะไรกันหรอ
โอ้หลุด track ครับหลุด track ไปแล้ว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  มาแล้วมาแล้วครับ ไม่มันตามติดติดครับอืม มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเป็นลัดเหรอ โอ้มันแซงแล้วครับมันลัดครับ ฉลาด กินคืนนะครับ โอ้เกือบเสียหลักแล้วครับ พลาดเล็กน้อยครับถึงปานกลาง โอเคครับเรา copy line เขาครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ ต้นมันไปจัดเลยดิฟแล้วมันไม่แรงนะครับต้องทำใจฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ ต่อไปท้าบนรถกูจะพังครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไอ้นี่ผมผิดทาง
โอ้
ผมไม่ได้ไงมองมองผิดไอ้เหี้ยเรียบร้อยกู
โอ้ย โอ้ย
นึกว่านึกว่านึกว่าผมไม่ได้นะนึกว่าผมพลาดแน่แต่เราโอเค
โอ้ย ขอโทษครับ ผมเสียหลัก
ที่สี่เว้ย
ชนโคลนมาครับ
นายก็ที่สี่อ่ะ
ที่สอง
ใครที่สามอะใครที่สามหัวเขียวดิ
โอ้ยหลบดีกว่าเดี๋ยวตายครับหลบก่อนแล้วเดี๋ยวตาย
ในในที่สามเหรอ
ใช่ครับ